นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกำลังจัก,กรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะ่ที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบรุรุษเรืรเรสตร,ร,สร,รทสสททีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระสกุมพันพ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พศกสกุลทราีสอดพร้อมกับเรานะฮะ